สุกี้โบราณสูตรไหหลำของแท้เป็นยังไง ต้องมาดูร้านนี้ครับ ส่งตรงจากเมืองจีนแถมเปิดมานานกว่า 70 ปี วันนี้ผม pokpekk พาทุกคนมาที่เอี้ยวฮั้วสุกี้โบราณสาขาลาดพร้าว 71 ครับ ซึ่งร้านนี้เป็นสูตรไหหลำแท้ๆ เปิดมานานกว่า 70 ปี เมนูของทางร้านก็มีให้เลือกทั้งสุกี้และอาหารจีน วันนี้เราสั่งมาแบบ full course เลยครับ ทั้งเนื้อวัวล้วนหมักสูตรพิเศษของทางร้าน ลูกชิ้นเอย เนื้อปลาเอย เกี๊ยวเอย และเมนูผักแบบแน่นๆ ซึ่งต้องบอกว่าดูสดใหม่น่าทานทั้งนั้นเลยครับ ว่าแล้วก็จัดลงหม้อกันครับอ๋อที่สำคัญอย่าลืมเอาน้ำซุปราดถาดด้วยนะครับ จะได้รสชาติแบบเต็มๆ ด้านน้ำจิ้มทางร้านมีให้เลือก 3 แบบด้วยกัน น้ำจิ้มเผ็ดสูตรดั้งเดิมออกรสเผ็ดเค็ม น้ำจิ้มหวานสูตรโบราณออกหวานเปรี้ยว และน้ำจิ้มเต้าหู้ยี้ถ้วยนี้หอมมากๆครับ ว่าแล้วก็ลุยเลยครับ เนื้อสุกจับจิ้มน้ำจิ้ม อร่อยจริงครับ ผมยกนิ้วให้เลย สุกี้ผ่านไปต่อด้วยเนื้อนุ่มผัดฮ่องเต้ เนื้อนุ่มผัดมาหอมดีครับ ต่อด้วยเกี๊ยวกุ้งทอดกรอบๆไส้เต็มๆ และที่ผมชอบมากเลยคือลูกชิ้นกุ้งคั่วพริกเกลือ ลูกชิ้นกุ้งแน่นๆ พริกเกลือคือถูกต้อง จานนี้อร่อยมากๆครับ น้ำรากบัวนี่ก็ไม่ควรพลาดนะครับ หอมหวานกำลังดี ส่วนตัวต้องบอกว่าอาหารที่นี่รสชาติดีครับ และภายในร้านเนี่ยสวยคลาสสิก เหมาะมากสำหรับพาครอบครัวมาทานอาหารหรือพาออฟฟิศมาสังสรรค์ หากใครหาร้านสุกี้โบราณบรรยากาศดีๆทาน ผมว่าต้องมาลองร้านนี้ครับ